สวัสดีทุกคนนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมก็จะมาสอนหาเงินออนไลน์เข้าทูมิโนเวเลตนะครับจากการเล่นเกมนะครับสำหรับแอปตัวนี้นะครับมันเป็นแอปนะครับผมเป็นเล่นเกมผสมผลไม้แบบนี้นะครับเอาผลไม้เหมือนกันนะครับผมมาผสมกันนะครับอย่างเช่นนี้นะครับผมบูบอลี่นะครับก็ผสมกับบูบอลี่นะครับผมเห็นไหมครับเราจะได้รับเป็นเหรียญมานะครับ เห็นไหมครับทุกคนส้มก็ผสมกับส้มแบบนี้นะครับผมเหรียญด้านบนนะครับมันจะเก็บสะสมให้กับเรานะครับเราสามารถนะครับผมมาเล่นได้ทั้งวันเลยนะครับเวลาที่เราเงาเงานะครับผมเบื่อเบื่อก็มาเล่นได้นะครับผมมันก็จะเก็บคะแนนแบบนี้นะครับแล้วเราก็เอาคะแนนที่เราได้มานะครับผมนี่นะครับเป็นคะแนนเหรียญสามารถนะครับผมมาแลกเปลี่ยนนะครับผมเป็นทูมิลเลตได้ตรงนี้เลยนะครับและก็นะครับผมมีภารกิจหลากหลายมากมายให้เราทํานะครับเห็นไหมครับเปิดแอปเราก็จะได้รับเหรียญแล้วนะครับสามารถกดรับเหรียญทําภารกิจตรงนี้ได้เลยนะครับเหรียญที่เราได้มานะคร นี่นะครับสามารถแลกเปลี่ยนตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็จะมีอีกอย่างนึงนะครับผมเป็นแบงค์สีเขียวก็สามารถนะครับผมแลกเข้าทูมนิวเลนได้เช่นกันนะครับแล้วสําหรับใครที่สนใจนะครับผมดูให้จบอย่างละเอียดเดี๋ยวผมสอนให้เลยนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการดาวน์โหลดกันก่อนนะครับแล้วสำหรับวิธีการดาวน์โหลดนะครับผมให้เข้ามาที่คำอธิบายนะครับจะเห็นตรงนี้นะครับทุกคนที่เป็นลิงก์สีฟ้านะครับผมคำว่าแอปสร้างรายได้เสริมนะครับผมตรงนี้นะครับกดเข้าไปได้เลยนะครับผมลิงก์สีฟ้าตรงนี้นะครับ พอเราเข้ามาแล้วนะครับทุกคนก็กดตรงนี้ได้เลยนะครับผมคําว่ารับด่วนนั่นเองนะครับหรือว่าจะกดดาวน์โหลดตรงนี้ด้านล่างก็ได้เช่นกันนะครับผมนี่นะครับมันก็จะพาเราเข้าไปที่ p พ s สโตรนั่นเองครับพอเราเข้ามาแล voilà ้วนะครับทุกคนหน้าตาจะเป็นแบบนี้เลยนะครับอย่างแรกนะครับให้เรามากดนะครับผมที่รูปนี่นะครับทุกคนเหมือนเป็นรูปคนนะครับแล้วก็จะเป็นตั้งค่ากดเข้าไปเลยนะครับให้เรานะครับผมเข้ามาลงทะเบียนก่อนนั่นเองนะครับก็จะมี Facebook แล้วก็ Google นะครับก็เลือกเลยนะครับผมว่าเราจะลงทะเบียนผ่านอะะไรรนนนััคบ เรียบร้อยนะครับทุกคนหลังจากนะครับผมที่เราลงทะเบียนเสร็จแล้วเราก็จะได้นะครับผมรับเป็นรางวัลมานะครับเดี๋ยวผมก็จะมาทําการรีวิวนะครับผมแอปตัวนี้อย่างละเอียดนะครับมันเป็นแอปนะครับผมสร้างรายได้เสริมนะครับเล่นเกมเก็บคะแนนเหรียญต่างๆนะครับผมจากการทำธุรกิจนั่นเองนะครับอย่างแรกเลยนะครับใครที่ดาวน์โหลดมาใหม่นะครับก็มากดตรงนี้ได้นะครับทุกคนที่เป็น ID นะครับเป็นคะแนนแบงค์สีเขียวนะครับผมกดเข้าไปเลยนะครับเรานะครับผมสามารถใส่ ID ตรงนี้ได้นะครับ นี่นะครับทุกคนก็สามารถใส่ไปตามนี้ได้เลยนะครับ1 0 2 4 3 9 6 8เนะครับเราก็จะได้มาอยู่ที่20คะแนนแบงค์เขียวตรงนี้นะครับสามารถกดส่งปุ่มสีเหลืองตรงนี้ได้เลยนะครับเราก็จะได้นะครับผมมาเก็บสะสมตรงนี้นั่เองนะครับนี่นะครับจะเป็นคะแนนแบงค์เขียวนะครับหรือว่าเป็นคะแนนเหรียญตรงนี้นะครับจะสามารถนะครับแลกเปลี่ยนเป็นอล l ล็ตได้นั่นะครับวิธีการทํานะครับทุกคนจากการเล่นเกมนะครับก็มากดตรงนี้ได้นะครับปุ่มสีเหลืองนะครับผมคําว่าเริ่มเกมนะมันจะมีโฆษณาเดี๋ยวเรารอดูจนจบ หลังจากที่เราดูโฆษณานะครับผมจนจบแล้วนะครับเขาก็จะให้เรานะครับผมเข้ามาเล่นเกมนี CO, of of ่นะครับมันเป็นเกมนะครับผมผสมผลไม้ประมาณนี้นะครับเห็นไหมครับทุกคนวิธีการเล่นเกมนะครับผมก็ง่ายๆแบบนี้เลยนั่นเองนะครับก็พยายามนะครับผมผสมผลไม้อันที่เหมือนกันนะครับผมมันอยู่ด้วยกันประมาณนี้นะครับเห็นไหมครับทุกคนแค่นี้นะครับเราจะได้รับเหรียญด้านบนตรงนี้มานะครับเห็นไหมครับเหรียญตรงนี้นะครับสามารถนะครับผมเก็บสะสมแลกเปลี่ยนด้านบนตรงนี้ได้นะครับสามารถนะครับผมเข้ามาดูรายละเอียดนะครับผมมันจะแลกเปลี่ยนเป็นทูมิวเล็ตโดยตรงเลยนั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีกิจกรรมต่างๆด้วยนะครับตรงนี้นะครับผมสามารถเข้ามาดูได้นะครับทาภารกิจต่างๆนะครับผมตามนี้นะครับเราก็จะได้รับเหรียญตามนี้ไปเลยนะครับผมเห็นไหมครับแต่ละภารกิจนะครับสามารถมาอ่านดูได้นะครับว่าจะเป็นเล่นเกมนะครับร่วมผลไม้หรือว่าทาภารกิจรับหัวใจประมาณนี้นั่เองนะครับแล้วก็นะครับทุกคน จะมีตรงนี้นะครับผมรางวันนะครับรางวันนะครับถ้าเราเก็บนะครับผมคะแนนหัวใจนะครับตามที่กําหนดเราก็จะได้นะครับผมรับเป็นคะแนนแบงค์สีเขียวมันเองนะครับแล้วก็นะ,นะครับผมจะมีหลายฟังก์ชันมากมายนะครับสามารถมาดูได้นะครับผมดูโฆษณาประมาณนี้นะครับถ้ามันครบตามที่เขากําหนดไว้นะครับผมเห็นไหมครับ60วินาทีนะครับเราจะได้มาอยู่ที่5หัวใจนั่นเองนะครับผมดูนะครับว่านะครับผมมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเห็นไหมครับถ้ามันเต็มหลอดนะครับเราก็จะได้หัวใจไปนี่นะครับดูโฆษณาประมาณ60วิประมาณนี้นะ แต่ว่านะครับผมไม่ต้องไปเล่นของเขานะครับผมประมาณนี้นะครับแล้วก็นะครับทุกคนมีนะครับผมภารกิจมากมายนะครับผมว่าจะเป็นการเชิญเพื่อนแต่หลักๆมันจะเป็นการเล่นเกมตรงส่วนนี้นั่นเองครับสามารถเข้ามาเล่นเกมได้นะครับแล้วที่เข้ามาใหม่นะครับผมจะเป็นอันดับตรงนี้นะครับใครนะครับผมที่มีสกิลในช่องทางต่างๆนะครับสามารถนะครับผมเข้ามานะครับตรงนี้นั่นเองนะครับทุกคนแล้วนะครับผมสําหรับวิธีการแลกเปลี่ยนนะครับก็จะเป็นตรงนี้นั่นเองครับเหรียญนะครับผมสามารถกดเข้าไปดูได้นะครับสาหรับเหรียญนะครับทุกคนก็จะแลก นะครับผมถอนเข้าทูมูนิวเวเลตได้นะครับคะแนนเหรียญมันก็จะแลกตามนี้เลยนะครับสามารถดูรายละเอียดได้นะครับแล้วก็จะมีแบงค์นะครับผมต้องบอกไว้ก่อนนะครับผมสําหรับคะแนนแบงค์ตรงนี้นะครับมันจะได้ยากนะครับเพราะว่ามันต้องเชิญเพื่อนนะครับผมทำธุรกิจถึงจะสามารถถอนได้นะครับผมเลยแนะนํานะครับผมให้เก็บสะสมเป็นคะแนนเหรียญตัวนี้เอาแล้วกันนะครับเพราะว่ามันไม่มีเงื่อนไขเลยนะครับผมก็มีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับใครที่มีข้อสงสัยอะไรก็สามารถสอบถามได้เลยนะ